สวัสดีครับ ช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ครับ ทีมงานกำลังรื้อรถแห่สาวน้อย นี่ครับ รื้อแล้วครับ รื้อแล้ว รื้อแล้ว ได้เวลารื้อ นี่ครับ ไม่ได้ลูกพี่ เอ้ย คนหล่อ
ด้านหลังอีกสองตู้ครับ
ฮะ
เดี๋ยวด้านหลังอีกสอง
อิหยังด้านหลังอีกสองตู้ นี่ครับ ลง เอาลงแล้วครับ ลงแล้ว เริ่มม้างแล้ว มื้อนี้ม้าง มื้อนี้ต้องแล้วได้มื้อเนี่ย
ครับ
จั่งใดก็ต้องแล้วได้เนี่ย รื้อแล้วไปไว้ไส รื้อแล้วมาวางนี่ครับ รื้อแล้วเอามาวางไว้นี่ บรรยากาศ ทั้งหลังอย่างน้อยก็แล้วได้ไปกินข้าวเว็นก็กลับขึ้นมาก็ล่ำทั้งหน้าซะเนาะบัดนี้ รอให้รถคันนั้นมาซะเนาะ ถ้าแม่นรถคันนั้นมี ถ้าแม่นรถคันนั้นนั่นอยู่นี่เนี่ย คือเอาลงเนี่ยไปวางวางวางได้เลยเด้ บ่เสียเวลาโดนพร้อม
แล่นวนใส่เลย
แม่น แล่นวนใส่ แล่นวนใส่ แล่นวนใส่เลย แต่ว่าสำคัญว่ารถบ่ทันมานี่แหละครับ รถบ่ทันมาก็เลยต้องได้รอ ต้องเอาลง เอาไปวางไว้ซะก่อน ไปวางไว้พุ่นซะก่อน วางไว้พุ่นซะก่อน จั่งค่อยได้เอารถมา จั่งค่อยว่ากัน แมงเหลียงน้อย มันได้ใช้งานครับ ได้ใช้งานอีหลี แมงเหลียงน้อยนี่ สองคัน ทั้งหนึ่งทั้งหน้า หลังทั้งหนึ่งทั้งหน้า อันแมงเหลียง อันนี้ก็ดีอยู่ว่ามันเว้ากันรู้เรื่อง ถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็หนวกหู นี่ครับ รถแห่พีรพลมิวสิกก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอแต่เอาไอ้รถกลับบ้าน รอให้เจ้าภาพโอนตังค์อย่างเดียวรถกลับบ้านได้ เจ้าภาพบ่โอนตังค์ รถกลับบ่ได้ ล้อบ่หมุน ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีแต่อีไปออกงานหาเงิน ครับ นี่ครับ ทีมงานเพิ่นก็นอนถ่า ถ้าอีเอารถกลับบ้าน
กำลังนินทาพ่อใหญ่ช้าง พ่อใหญ่ช้างเขาถ่ายไป คนนี้ คนนี้คือตายากบ่พอพื้นมาเลย <laughs> ลองกล้องไหมบ่ครับนี่
ลองกล้องใหม่ด้วย มื้อนี้เอาจากสองจาก
ได้
10 มื้อนี้เอาจาก 10 คลิปซั่น
ได้เงิน
สมกับอันไปซื้อของใหม่เด้
เออ ครับ
ได้เงินเลี้ยวกับเลี้ยงปิ้งไก่ตำบักหุ่งแหน่
โอ้น่า ไปพาพี่น้องไปเบิ่งเสร็จสรรพเรียบร้อย แต่ว่าไอ้ท้ายนี่เนาะ ท้ายนี่ให้เอาไปเฮ็ด ให้เอาไปเฮ็ดเอา เพราะว่าบ่มีเวลาอยู่นี่ บ่มีเวลา เวลาอยู่นี่ เหลืออยู่แค่อีก 2 มื้อครับ ก็บ่ได้อยู่บ้านแล้ว ก็คือที่เอารถคันนี้ออก เอารถคันนี้ออก ก็ที่ได้ม้างรถสาวน้อยให้แล้วภายในมื้อนี้ ให้แล้วภายในมื้อนี้ บัดทีนี้ มื้อนี้ก็มีรถมาอีกคันหนึ่งครับ มาเฮ็ดหยังวะติ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง มาทำอะไร มาทำอะไร นี่ครับ รถแห่สองนรีมิวสิก มาเฮ็ดอีหยัง สิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง โอ้ นกฮูก อ๋อ นกฮูกตาโตอีหลีเด้อเนี่ย เนาะ นกฮูกน่ะโต นกฮูกน่ะแทนตาน้อยๆ เว้ยติครับ เฮ็ดเพ่นน่ะ ก๊อบ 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 ว่าอยากแปลกหมู่เฮ็ดสิเนาะ ไฮไลท์เนาะ ไฮไลท์ไหม เบิ่ง เบิ่ง ฟัง ฟัง มึงเห็นนกฮูกบ่ เฮ็ดตาน้อยๆ เนาะ
แม่นครับ
เนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งหยังวะ บ่ได้ติ เฮ็ดนกฮูกตาน้อยๆ ไหม ได้บ่ มันก็อยู่บ่เป็นฮอดนกฮูกตาโตอีกแล้วเนาะ
เฮ็ดนกฮูกตาน้อยได้บ่ครับ ช่างจง นกฮูกตาน้อยเป็นหยัง
ระบบเสียงช้างออดิโอเต็มระบบ ตึมต่ำแน่นอน คือกัน แต่ว่าก็ล้อในสองครับ ล้อในสอง รถใกล้แล้วแล้วล่ะครับ โอ้ คือใหม่แท้ตู้เมีย โอ้ เหลี่ยมมากๆ เลย โอ้ มันเอานี่โปรแกรมดีพุ่นเนาะเนี่ย สองนรีมิวสิกใช่ไหม เอา เขาทั้งไหนวะ ก๊อบ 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 รถคันนี้ ก๊อบ ก๊อบ รถคันนี้เขาทั้งไหนก๊อบ เขาทั้งไหนรถคันนี้ ของมีเขาทั้งพุ่นเดียว
ของมีอยู่อันนั้นถึงครับ
โอ้ มันอยู่ถึง เอ้า มันอยู่ถึงเดียวรถคันนี้ โอ้ กูก็ลืมเขาไป หลายคันโพด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ลงหน้าลงหลังพี่น้อง มันหลายคันโพด โอ้ มาตรฐานบ่ โอ้ มิกกับพาวเวอร์อยู่ในปุ่นครับพี่น้อง อลังการงานสร้างของเพิ่นอยู่เด้ แม่งดอกลืมขาวไป หลายคันโพด นี่ครับ ตัวที่ได้แต่ละคันนี่ก็ยากเติบอยู่เด้ครับพี่น้อง ได้งัดได้เรื่อย สิเอาตู้เบส สิเอาตู้เบสไปใส่ครับ ตู้เบส เอาอันเก่าครับ ตู้เบสของสาวน้อยนะ ตู้เบสอันเก่า เครื่องขยายอันเก่า เครื่องปั่นก็ที่ใส่ตัวเก่า เพราะว่าตัวใหม่อ่ะ ด้านตัดบ่ทัน ต้องเอาอันใดที่มันเร็วที่สุด อันใดที่เอาเร็วที่สุดเอาอันนั้นครับ เดี๋ยวจั่งค่อยเอาไอ้มาเฮ็ดใหม่ ช่วงนี้มันมีเวลาอยู่แค่ 3 มื้อนี้ ถ้านับอีหลีก็ 3 มื้อนี้ ต้องเสร็จทั้งขึ้นทั้งลงนะครับพี่น้อง ทั้งเดินระบบเด้ แล้วมันสิแล้วบ่ สำคัญรถน่ะ ที่มาได้มามื้อใดแท้ๆ อีหยังเราเอาไปเฮ็ดหยังน่ะ ฮะ เราไปเปิดแผ่นท้ายไว้ตู้ไว้เฮ็ดหยังน่ะ เอามาล้างใส่ บ่มีหม่องจอดล้างไหม บรรยากาศ ถึงที่ส่งรถ ถึงอีจูนรถ จูนก็จูนบ่ได้บัดทีเนี่ย เพิ่นเอารถมาแล้ว จูนบ่ได้ไปเนี่ย ล้มตึงๆ บัดทีเนี่ย ก็เลยให้เพิ่นนอนรอ แต่แล้วครับพี่น้อง เพิ่นนอนรอ เพื่อที่ให้ลมมันสนิ่ง ให้ลมมันสงัด ให้ลมมันนิ่ง มันนิ่งให้บ่บู๊มื้อเนี่ย แรงแรงแรงพุ้นแล้ว ยามเวียนมันจูนบ่ได้แล้ว เหลียวเบิ่งมันเละเฮ็ด มันเบิ่งเส้นบ่ได้เนาะ ลมพัดมันก็จูนบ่ได้ มื้อวานมื้อก่อนนี่มันก็นิ่งได้ล่ะ ก๊อปแม่นบ่ก๊อป มื้อบัดนี้มันเป็นมื้อบ่อยู่บ้านบัดทีเนี่ย บัดทีนี้อันบัดมื้อเจ้าของอยู่บ้านบัดเสียกลมบัดนี้เนี่ย บอกเพิ่นมามื้อนี้บัดทีเนี่ย อ้าว ซั่นเนาะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่า เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆว่าเฮ็ดไปถึงใดแล้ว อัปเดตงาน เพราะว่าซื้อกล้องมาแล้วต้องใช้ให้คุ้มครับพี่น้อง บุ้ย มาตรฐาน โอเคครับ สวัสดีครับผม